สองสาม
เนื้อตัวคู่เอกนะครับ
ดูข้างหลัง
ร้อยเกตไฟลิขิตครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกตไฟลิขิตครับ
ก็อยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ
ก็อยู่ที่บ้านเราอะนะ มีใครเป็นผู้บังซ้อมครับอยู่ที่นั่น
มีรุรุ่งเรืองเล็กกับเสกสรรครับ
ก็คือพวกพี่ๆเพื่อนน้องๆในค่ายเชื่อกัน ตอนนี้เราอายุ
เขายี่สิบสองครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบหกครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
เราวันนี้เรามาเจอกับอ่าเพชรมรดก
มวย มวยเพชร
มรดกเพชรเคยต่อยกันไหม
ก็เคยชนะหนึ่งครั้งครับ
ที่
ที่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ก็โอ้โหสองปีได้มั้งนะ
ประมาณสองปีครับ
ใช่ไหมตอนที่ไปอยู่ที่นู่นช่วงแรกๆ ชนะเขาลูกไหนวันนั้น
ก็ลูกเดินครับ
อ๋อเดินทำ
เดินเดิน
ก็เลยชนะเขามา แล้ววันนี้กลับมาเจอไฟต์ที่สองใช่ไหมนี่ไฟต์ที่สองมาเจอกันนี่เนาะแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ดูไปก่อนครับ
ก็ต่อยตามสไตล์
ก็ก็ใหญ่เหมือนกันครับ
อืมแล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะที่เราศึกษามา
มวยฝีมือครับมีหมัดเงี้ยครับ
อืม แล้ววันนี้ก็คือต้องค่อยๆดูแก้ไขเอาบนเวทีอีกทีหนึ่งและล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่สารคามนะครับ
ที่สารคามวันนั้นต่อยกับ
อ่าอัตรา
เป็นไงบ้าง
มันแพ้คะแนนนะครับ
แพ้คะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสามเจ็ดนะครับ
ร้อยสามเจ็ดก็เวทวันนี้เลย แล้ววันนี้เราต่อยเขาปอนด์หนึ่งด้วย
ครับ
มีผลไหม
ก็ไม่ทราบครับ
คิด
ก็ดูเอาที
เออแล้วเมื่อเช้านี้มาเหยียบตาช่างแล้วเกินอยู่
หนึ่งปอนด์ครับ
ก็คือมาวิ่งเอาตอนเช้า ยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟต์นี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ซ้อมเต็มที่ครับ
เต็มร้อยเลย สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดด้วย
เช่นเคยครับ
เราไม่เกิดมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย ตอนนี้
หกไฟต์แล้ว
หกไฟต์ติดเลย เพราะอะไรทำไมถึงโหลดลงตลอดเลยตอนนี้
ไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> แต่ตอนนี้ต้องมาเกิดแล้วนะ ต้องมาแจ้งเกิดเอาแบบเอาชัยนะกลับบ้างแล้ว อืมวันนี้ห้ามหลุดนะ ไฟต์เนี้ยคุณมากี่กิโลครับ
ประมาณสี่โลครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วทั้งหมดเลย
ร้อยร้อยอัพครับ
อ่า เราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ช่วยเชียร์นะครับจะแจ้งเกิดให้ได้ครับผม
อ่า วันนี้ขอให้น้องโชคดี ขอบคุณมากครับ
โอเคครับคนบ้านเดียวกันไหมเหรอ
ใช่
ว้าบุรีรัมย์ทั้งคู่โอเค
สวัสดีครับ
ชื่อทางบ้านแนะนำทางบ้านนะชื่ออะไรครับ
ก็สวัสดีครับผมมโนเพชรมันเด็ดเจ็ดเก้าครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามสิบแปดครับ
เป็นไงเมื่อเช้ามาสอบ
เกินสองปอนด์
ตอนนี้ผ่านแล้วนะ เราซ้อมอยู่เพชรยินดีนะ
ครับผม
คู่ชกกับฟลุ๊คน้อยเราเคยชกเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งอ่ะ
ครั้งเดียวครับ
เป็นไง
แพ้ครับผม
นานยัง
สองปีได้
สองปีแล้วสองปีไม่ต้องจำแล้วนี่มัน วันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันแน่นอน วันนี้ไม่มีใครต่อน้ำหนักน้ำหนักเท่ากันนะ
เอ่อน้องเขาต่อให้ปอนด์
ต่อต่อด้วยเหรอ
ครับผม
ช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีนะฟอร์มนะ เรานี่ประมวยสไตล์ยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
หกสิบเก้าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสามปีครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
สารคามครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะโจเซฟครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเก้า
เราก็คือร้อยสามแปดร้อยสามเก้านี่ได้หมดนะเวทนี้นะต้องคุมไหมหรือว่ายังไง
ครับผม ก็คุม
สักสามสี่โลน่าจะมี หรือมากกว่านั้น
มากกว่า
มากกว่านะ
ใช่ครับ
ร่างกงร่างกายวันนี้คิดว่าปึ๊กไหม
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะ
ครับผม
ก่อนนั้นในสองไฟต์เป็นไงผลงานเรา
ก็ชนะฟ้าน้ำชัยแล้วก็ชนะโจเซฟครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดเลยนี่
สองไฟต์ติดครับ
สองไฟต์ติดนะ วันนี้ร่างกายไม่มีปัญหาเจอกับฟลุ๊คน้อยก็มีอะไรบ้างศอกอย่างเดียว
ไม่มีครับ ก็นั่นแหละครับ ลูก
ลูกลักไก่ลูกศอกเนี่ยนะ แต่เราก็แก้มาแล้ว
แก้มาแล้วครับ
ไม่ใช่ปัญหา
ไม่มี
วันนี้ในรายการศึกเพชรยินดีด้วยนะ
ครับผม
อ่ะฝากไว้ขับเชียร์ในคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเลย
ก็วันนี้ฝากพี่น้องชาวไพหมัดแฟนมวยเชียร์มรเพชรไม่ได้เจ็บเก้าแล้วก็เพื่อนๆน้องๆในทีมงานนะครับผม วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ขอบคุณมากน้องชาย ขอให้โชคดีครับ โอเค